คู่ต่อสู้ออกแบบไหนแล้วตัวเองค่อยคิดแก้คิดกันแล้วเอาคืนครับ
เอาละครับแต่ว่าตอนนี้ไทยตีตื้นมาสองประตูต่อหนึ่งแล้วนะครับ
ว้าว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 
นัดชิงเหรียญทองซีเกมนะครับ
เอา
ตอนนี้เป็นนาทีที่หกสิบหกเท่านั้นยังได้ลุ้นครับ
เอาลุ้นกันไปครับซีเกมบนเวทีมวยมันสนั่นเมืองก็ลุ้นกันอยู่ ในล้วนๆครับยกนี้ความแข็งแกร่งพละกำลังแล้วครับ ว่า ทางด้านของจอมโหดเล็กล็อกคอได้แต่ว่าตีไม่ได้ครับเพราะว่าทางด้านของเทียนหลวงเองก็ไม่ยอมเหมือนกัน
ขยับเข้าไปครับวงในแทงขวาเลยครับก้าวเข้าไปเสียบนะครับแต่ว่าเสียบได้ทีเดียวนะครับ เจอเทียนหลวงที่ตั้งกำแพงขวางโหนเอาไว้ครับวงในแข้งขวาหลุดเจอแข้งซ้ายทำโทษขวาอีกทียังติดครับ
อืม
วงในมัดอีกแล้ว เสียบไม่เสียบครับศอกพยายามสะบัดเข้าไปครับระยะประชิดตีเข่าซ้ายครับ แล้วก็เทียนหลวงก็เนี่ยครับตั้งกำแพงขวางเอาไว้ครับ
ดูครับเดินต่อเดินไม่หยุดเอาชิงออกก่อนบ้างไม่ฮะพอ พอชิงออกก่อนแล้วโดนเกี่ยวเททิ้งเลยครับทางด้านของเทียนหลวง ก่อนหน้านี้จังหวะสองดูครับพอชิงออกก่อนแล้วพลาดครับเอาเดี๋ยวดู ตั้งรับออกจังหวะสองนี่ดูดีครับแต่ว่าพอชิงออกก่อนกลายเป็นเริ่มจะหลุดอ้าวไล่ขึ้นมาแบบนี้ยังไงมาริโอแทงได้แรงมาก
โอ้
แทงได้แหลมด้วยจอมโหดเล็ก
เริ่มจะเปิดเกมเต็มตัวนะครับวงในนี่เริ่มเห็นแล้วนะครับว่า
โอ
หนักแรงเลยครั้บโอ้แทงแต่ละเม็ดนี่ก็เจ็บๆเหมือนกันเทียนหลวงพยายามจะไล่แขนนะครับแต่ว่ายังตีไม่ได้เป็นทางจอมโหดเล็กที่เบียดเข้าหา
ต่อยท้องอีก ไอ เอา เอา เอา
แล้วก็กระทุ้งเข่าเจ็บๆหลายดอกแล้วครับ
เอาคุณเอก
โอ้ลูกเบียดลูกในของจอมโหดเล็กครับดูครับอ้้าวแม่
โอ ขาอ่อนขาแป้ว
โดนตัดนิดนึงครับ คารวะฮ่องเต้ไปครับจอมโหดเล็ก อ่ะวงในครับหมุนกันไปหมุนกันมาหาจังหวะตีเข่าซ้ายครับจอมโหดเล็ก ขวาเสียบไม่เสียบครับเสียบขวาเข้าไปครับ
หายกครับ มาสนุกแล้วครับมวยต่อน้ำหนักกลับกลายเป็นเดินไล่บี้น่าบอกว่าออกเยอะๆออกให้สุดเอาให้มันไปเลยเอาสับมือครับเริ่มแล้วครับยกที่สี่เดินต่อครับจอมโหดเล็กแข้งซ้ายเปิดทางแต่ว่าเทียนหลวงยกนี้ครับแข้งขวาไม่อยู่นิ่งครับออกไปเรื่อยๆสาดเป็นกระสุนติดเบรกไว้ก่อนแต่ว่าเบรกไม่อยู่ครับจับในได้แล้วจับในได้จอมโหดเล็กเอานวมป้ายจมูกอุดไว้ให้หายใจไม่สะดวก
อ่าสงครามเข่าแล้วครับตอนนี้ครับเสียบไปตีคืนครับ แทงเข่าขวาแทงขวาเข้าไปครับ อืมอ้าว แหลมแหลมเลยแหละครับวงในครับ เดินขยับเข้าไปครับจอมโหดเล็กเจอแข้งขวามาครับ
ยังไงขวาสิ
คอจับคอได้แทงขวาครับเด้งคืนมาเหมือนกันนะครับ เทียนหลวง
เอาเกมยังไม่หยุดครับเดินต่อ ทางด้านของจอมโหดเล็กแม่แต่ว่าแข้งขวาเทียนหลวงครับยกนี้นี่ต้องบอกว่าฝนแข้งมาแล้วครับช่วงพักยกเตะได้เนียนเอาดูในครับพยายามพลิกออกมาดันจอมโหดเล็กเข้าเชือกแต่จังหวะตีไม่มีครับมาตีไม่ได้แต่ทรงก็มาครับบังลี
ยกนี้นี่ดูว่า วงในก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็สู้ด้วยนะครับแต่นอกนี่แข้งขวานี่โอ้โห
โอ้โหจิ้มหมัดไปดิ
หนักแรงทั้งนั้นเอาจะมาดูจังหวะการจับใน โอ้โหจะถึงชิงดำหรือเปล่านะครับมวยคู่นี้มาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยเพราะว่าต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันเลยนะครับคู่ขี้สูสีจริงๆครับ
กระชุ่มกระชวยทั้งคู่ครับตอนนี้ครับเตะไว้ก่อนสกัดไว้ครับ
โอ้
แต่ไม่สนใจครับพอถึงในได้ก็เสียบเลยครับ ไม่ต้องแต่งตรงแต่งตัวด้วยครับ จอมโหดเล็ก แยกมาก่อน อ่า
ช่วงเวลาสำคัญแล้วคุณเอกชุมพร
นี่ครับแข้งขวาครับ
เวลาสำคัญเอา
นี่พยายามเตะคืนครับ
ชุดนี้
วงใน ตีเข่าขวาไป
อือหือไม่ยอม
ตีเข่าซ้ายครับ พยายามตีคืนแล้วพยายามกดไว้มีหลักมีเหลี่ยมมาช่วยด้วยนะครับเทียนหลวง
เอาละครับสิบวินาทีแล้วครับยกสี่ ตามสายตาอาวุธดีมาแล้วแต่ชอบเลยครับ ใครเชียร์ใครนี่เอียงทั้งนั้นแน่แล้วครับเพราะว่าทำได้ดีทั้งคู่เลย เดี๋ยวดูช็อตสุดท้ายก่อนละคางคอครับไปของใครอ้าวอ้าวไปของใครไม่รู้ว่ามันเตะกันไม่หยุด
ในครับ อ่ายกห้าเดี๋ยวดูครับ เตะขวาไว้ก่อนครับเทียมหลวงสกัดเอาไว้ครับ โยกเข้าหาครับจอมโหดครับ
ยกนี้ก็พยายามจะ พยายามจะเร่งนะครับปล้ำในเอาเบียดเข้าไปแต่ก็ยังตีไม่ได้นะครับสถานการณ์โอ้โห
โอ้ โอ้
ดูนะครับเทียนหลวงนี่มีแข้งขวาที่แม่นในก็นี่มาดูจังหวะการไล่แขนโอ้โห บิดเหลี่ยมแล้วก็แทงลูกนี้นี่สวยเลยครับ
ขยับเข้าไปครับโยกเข้าไปครับ โดนมาโดนแข้งมาเททิ้ง จอมโหดจอมโหด ค่อยๆโยกค่อยๆโยก เตะไม่เตะครับเตะไม่เตะเตะซ้ายเจอขวาโต้ขึ้นมา แหมไม่ต่อเนื่องครับวงในพยายามจับโดนแทงมาก่อนครับ หนูแล้วดูครับแม่ไปช้ากว่าเลยครับ
พยายามเร่งพยายามฮึดครับจอมโหดมองทีมงานหน่อยเอายังไงดีผมเดินมาหนึ่งนาทีแล้ว เอายังไงต่อทีมงานบอกเดินต่อเข้าไปครับสับศอกซ้ายสอดในครับแทงขวาทางด้านของเทียนหลวงจะขึ้นคอครับขึ้นไม่ได้ก็ตั้งเอาไว้ก่อนครับเอา ป้องกันตัวแบบสุดฤทธิ์แหละครับขณะที่ทางด้านของจอมโหดเล็กเองก็พยายามจะเปิดทางแหวกทางเข้าไปครับเดี๋ยวดูครับได้ไหมใจตรงกันแข้งขวาเทียนหลวงนี่แหละครับเป็นด่านหินด่านสำคัญครับบังลี
เรียกว่าจะมีอีกไฟหรือเปล่านะครับในพิกัดที่เท่ากันถ้าไฟนี้ต่อสองปอนด์นี่น่าจะมีการรีแมตช์แล้วครับ มาดูนะครับว่าเทียนหลวงนั้นมั่นใจแล้วจอมโหดเล็กก็ดูว่าจะช้าไปเลยนะครับยกนี้พยายามจะเบียดจะปล้ำโอ้โหดูในล็อกแล้วก็ตั้งกำแพงเอาไว้นะครับทำให้ตีไม่ถนัดครับจอมโหดเล็ก
เนี่ยครับแหม่ ช้าไปเลย ดูแบบอืมดูครับ ดูขาดความมั่นใจไปเลยครับยกนี้ครับ จอมโหดเล็กครับ ออกลูกลังเลเลยแหละครับเจอยกสี่เข้าไปครับอืมอ่ะสุดท้ายท้ายสุดเดี๋ยวดูนะครับหมดยกสุดท้ายรออย่างเป็นทางการครับ
กรรมการก็ชูมือให้ เทียนหลวงนะครับเกียรติทอฝันเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกพลิกไปพลิกมาอีกคู่แล้วครับ